Character ของป่าก็จะเป็นคนกวนๆขี้เล่นครับ แต่เวลาจริงจังก็จริงจังครับแล้วเป็นคนขี้หวงน้องสุดๆเลยครับ
แล้วก็ของผมนะครับชนก็จะเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆเหมือนผมเลยเนาะ
อะไรนะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ
เราข้ามกันไปเลยดีกว่า
<laughs>
ก็นะครับก็มีนิสัยขี้เหวี่ยงขี้วีนโลกส่วนตัวสูงแต่ก็มีคนคนหนึ่งทำให้ก็เปลี่ยนชีวิตนะครับก็ต้องรอติดตามชมครับว่าเป็นใคร
เป็น
พี่น้องอะเนาะ
พี่น้องรักกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามชมครับ
รู้สึกดีครับ
นี่คือแบบตลกเลย
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้น
<laughs> ไม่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 
ก็รู้จักกันมาก่อนแล้วเนาะ
ใช่รู้จัก
ตั้งแต่เรียนนู่นนะ
ใช่เพราะว่าเราเป็นคนอุดรด้วยกันฮะ
ค่ะ
แต่แบบตอนที่รู้จักกันแรกๆอ่ะไม่ชอบหน้ากัน
ทำไมอ่ะ ผมหล่อไปอะดิ
ก็กูขี้เก๊ไงก็น้องก็จะฮอตในโรงเรียนไงเราก็แบบ ทำไมไอ้นี่ดังจังเลยก็เลยแบบตังหงิดตังหงิดแต่พอได้รู้จักน้องก็เป็นคนน่ารัก รู้จักกันแล้วอ่ะเป็นไงบ้าง
อ่ะ พี่โฟก็เป็นคนที่เข้ากันดีนะครับ นิสัยน่ารัก พูดเนินๆเวลาถ่ายก็จะแบบ
เดี๋ยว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 
มีฉายาว่าโฟกคีปโลนะครับ
<laughs>
จะคีปโลตลอดเลยไม่รู้ทำไม
ไม่ก็มีเทคนิคบ่อยไงแบบเสียงรถนู่นนี่นั่น
ไม่พี่พูดติด
<laughs>
เอาผมมา
ก็ครูก็เป็นคนกวนๆตบมุกได้ตลอดแล้วก็ เป็นคนที่น่ารักพอสมควรฮะน้องเป็นคนที่ขี้อ้อน ทำแบบเวลาเราคุยได้ทุกอย่างอ่ะใช่ ครับผม
ใช่ครับใช่
ผมเป็นเรื่องที่สองแล้วครับก่อนหน้านี้ผมมีเรื่อง Thank God It's Friday ครับหรือขอบคุณวันศุกร์ครับ
โห
ร่วมสองเลย
วุ่นวายกว่าเดิมอะ
<laughs> ร่วมทั้งสองเลยทั้งวุ่นวายทั้งแบบจูนกันติดง่าย
ใช่มันสนิทกันอยู่แล้วอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่เราแบบก็ทำได้
กล้าได้กล้าเสีย
ใช่กล้าได้กล้าเสียแล้วกัน <laughs> อ้าวภูฝากก่อนเลย
ก็ขอฝาก Brother The Series ด้วยนะครับรักนะน้องชายรักนายครับผมนะครับ on air วันที่ 5 นะครับผมก็ทางช่องวันเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีครับผมแล้วก็อีก1ชั่วโมงสามารถดูได้ทาง LINE TV ด้วยครับผม
IG ผมนะครับก็จะเป็น folk_1405 ครับผม
ของภูก็เป็น phu_pwr ครับผม
To take control of my whole body. Just a touch of your love. Just a touch of your love.